ด่วนเดี๋ยวนั้น
ใช่ไหมอันนี้ขายคอมหรือว่าปริ้น อันนี้ร้านคอมขายคอมหรือรูปเดี๋ยวกูถาม
เป้าหมายต่อไปของเราคือการไปประเทศปารากวัย เราจะมาตามล่าหาวีซ่าปารากวัยกันที่บราซิล เมืองฟอสโดอิกัวซูมีสถานทูตปารากวัย เราจะไปขอวีซ่ากันที่นั่น วีซ่าใช้เวลาทำส่งเช้าเย็นได้ แต่ต้องทำการนัดหมายก่อน นัดหมายทางโทรศัพท์อีเมล แต่เราใช้วิธีเดินไปนัดหมาย 1 วันล่วงหน้า ป้องกันความผิดพลาด GPS สั่งให้มาหยุดตรงนี้ แต่ไม่ใช่นะคะ ต้องเดินมาอีกบล็อกแล้วเลี้ยวขวาสถานทูตคือที่นี่ พบปัญหาละค่ะ statement ที่ปริ้นมากระดาษยับเอกสารไม่เรียบร้อยและไม่ครบ 6 เดือน ได้รับคำสั่งให้ไปปริ้นมาใหม่ ภาพถ่ายที่เตรียมมาขนาดผิดต้องใช้ภาพถ่ายขนาดวีซ่าอเมริกาเท่านั้น ต้องไปตามหาร้านถ่ายเอกสารและร้านถ่ายรูป
เขาพูดเหมือนอยู่แถวนี้กูก็เลยงงใช่ป่ะ
ด้วยความสามารถปานว่าไปแข่ง Amazing Race เราก็เจอร้านถ่ายเอกสาร เดินหาตามทางเรื่อยๆจนเจอ
ชื่อร้านคือ Copiadoras ยาน่ะ ถ่ายเอกสาร
โกปิอาโดรัสอีอาเนีย
นี่คือร้านถ่ายเอกสาร ติดกับร้าน Exchange ค่ะ แล้วก็เลยมาแลกเงินตรงนี้ซะเลย
ร้านแลกเงินตรงนี้เรทดีกว่าสนามบินเยอะค่ะ
แลกเงินตรงนี้ Exchange
แลกเงินเรียว 500 เรียว เพื่อไปจ่ายค่าวีซ่า และก็หาร้านถ่ายรูปจนเจอ
ร้านถ่ายรูปนะอยู่ตรงนี้
เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายรูปด่วนที่บราซิล ค่าถ่ายรูป 300 บาท 2 อย่างนี้ใช้วิธีเดินหา เนื่องจากละแวกข้างเคียงสถานทูตต้องมีที่ถ่ายเอกสารและที่ถ่ายรูปด่วนแน่นอน ในที่สุดเอกสารก็ครบ สิ่งที่ต้องใช้ในการทำวีซ่าปารากวัยก็คือ รูปถ่ายฉากหลังขาวขนาดเท่ากับรูปถ่ายวีซ่าอเมริกา2 คูณ 2 นิ้ว 2 พาสปอร์ต สมุดวัคซีนไข้เหลือง statement 6 เดือน บัตรเครดิต ค่าวีซ่า multiple ชนิดเข้าออกหลายครั้ง ราคา 150 US ดอลลาร์ หรือ 500 เรียลเขารับเป็นเงินเรียล ไม่เอาเงินดอลคิดเป็นเงินไทยประมาณ 5,000 บาท ถามเขาว่าทำซิงเกิลได้ไหม เขาไม่ตอบ วันที่ 2 หลังจากนัดหมายเราก็ไปส่งเอกสาร วันนั้นทั้งวันเขาให้เรา add WhatsApp ไว้ แล้วบอกว่าถ้าเขาเรียกเอาเอกสารเพิ่มเติม เราจะต้องกลับมาส่งเอกสารเพิ่มเติม เพื่อให้เขาได้อนุมัติวีซ่า ตอน4โมงครึ่งไปนั่งรอรับวีซ่า เราต้องข้ามแดนให้ทันก่อนด่านปิด นั่งรออยู่ตุ้มๆต่อมๆจนได้เวลาสถานทูตปิดคือ5โมงเย็น ก็ยังไม่มีวี่แววของวีซ่าโผล่มาให้เห็นเลย รอแล้วรอเล่ารอด้วยความเครียดจน5โมงครึ่งในที่สุดวีซ่าก็โผล่มา สุดท้ายเลยต้องโบกแท็กซี่ราคา 1,500 บาท พุ่งตรงไปที่ชายแดน ไปทันก่อนด่านปิดพบกันที่ปารากวัย